ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Camry ตัวนี้นะครับ โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งเป็นของทาง เจ บี แอล นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ เราได้ทำการอัปเกรดนะครับระบบเครื่องเสียงของทาง เจ บี แอล โดยใช้ลำโพงเดิมๆของทาง เจ บี แอล นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดนะครับในรถ TOYOTA Camry คันนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Camry นะครับตัวไฮบริด ซึ่งระบบเครื่องเสียงที่มากับเจ้าตัว Toyota นะครับก็เป็นของทางค่าย เจ บี แอล นะครับตัวลำโพงก็มีไซส์ขนาด แปดคูณเก้า นะครับซึ่งตัวลำโพงนะครับก็ถือว่านะครับมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราหาอุปกรณ์นะครับไปทำการติดตั้งเข้าไปเพื่อให้เจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นลำโพง mid bass นะครับนะครับทำงานได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อไปทำการ drive เจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับให้ทำงานนะครับได้มีคุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end อันดับแรกนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัว damp หนึ่งนะครับนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับติดตั้งอยู่ในส่วนของตัวประตูนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ให้เจ้าตัวลำโพง mid bass ทำงาน นะครับซึ่งเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่าพวก reflection ค่า leak นะครับคือคือการรั่วไหล ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าคุณจะมีลำโพงดีขนาดไหนแพงขนาดไหนนะครับถ้ามีการรั่วไหลคุณจะได้คุณภาพเสียงนะครับได้แค่ระดับหนึ่ง วันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า leak นะครับคือการรั่วไหล เพื่อให้เจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น แล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์และช่วยครับดูงาน damp นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน ใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อเคลิเบตทำการติดตั้งพร้อมกับเห็นไหมครับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และดูการซับเสียง นะครับนิ่งมากๆนะครับเวลาลำโพง mid bass ทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีค่าพวก noise นะครับค่าพวก vibration นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเสียงโดยใช้ลำโพงเดิมของทาง เจ บี แอล รถ TOYOTA Camry คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Toyota Camry นะครับวันนี้เราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับในส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับนะครับซึ่งเป็นของ เจ บี แอล นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota Camry นะครับวันนี้เราได้นำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับในเจ้าตัว processor ของค่าย Alpine นะครับและดูมาตรฐานในการไว้สายทางทีมงานของ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปการ set up แล้วเดี๋ยวมาทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับติดตั้งในหลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Toyota Camry คันนี้ครับเรามาดูนะครับนะครับเราจะสังเกตนะครับหลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะครับพื้นที่ใช้สอยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับวันนี้นะครับเราได้เลือกใช้ sub นะครับของยี่ห้อ Challenger นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับมาทำการติดตั้งครับนะครับมีความลงตัวพอดีเลยครับนะฮะรวมทั้งขั้นตอนในการไวสายนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Toyota Camry คันนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota นะครับตัว Camry นะครับตัว Hybrid นะครับ ซึ่งระบบเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นของทาง เจ บี แอล นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งเป็นของ เจ บี แอล ซึ่งลำโพง เจ บี แอล นะครับซึ่งมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่เราหาอุปกรณ์นะครับไปไดให้เจ้าตัวลำโพง เจ บี แอล นะครับทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับโดยการนะครับ ติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง เจ บี แอล นะครับทำงานนะครับที่มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น ลดค่าพวก vibration นะครับลดค่า leak นะครับเราได้เห็นนะครับเทคนิคในการติดตั้ง พร้อมกับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการ modify เจ้าตัวลำโพง center นะครับเพื่อลดค่าเรื่องของ phase และนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเนื่องจาก sub นะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota Camry นะครับมีไซส์แค่ หกคูณเก้า นะครับติดตั้งมาเป็นระบบ free air นะครับอยู่ที่แดชบอร์ดทางด้านหลังนะครับครับก็ได้ทำงานได้แค่ระดับ low นะครับยังไม่ถึง sub วันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub เข้าไปนะครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกก็ได้เห็นนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบ นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp นะครับซึ่งเป็นของ เจ บี แอล นำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้านะครับการลำโพง mid bass ลำโพง midrange ชุดหลังนะครับลำโพง center แล้วก็ลำโพงเจ้าตัวลำโพง SubWoofer นะครับเรามาดูนะครับการ cut off การทำงานนะนะฮะ ครับความถี่นะครับจะได้ต่อเนื่องเลยนะ นะครับนี่คือข้อดีแล้วนะครับ นะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบ นะครับเห็นไหมฮะพร้อมกับทำการปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับ วันนี้เราก็มีเป็นเจ้าตัวนะครับ แอปพลิเคชันนะครับทำการวัดค่า อาร์ ที เอ นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับมีความแม่นยำนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ทำการทดสอบฟังนะครับว่าเจ้าตัวลำโพง เจ บี แอล นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota Camry เนี่ยครับหลังจากที่เราทำการครับติดตั้งตัวอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสักแท็กหนึ่งนะฮะ ครับ
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong.
เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราทำการ modify เจ้าตัวลำโพง Center นะครับ การถ่ายทอดอะไรของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับ ได้ Sound Stage บน dashboard ครับตัว mid bass นะครับทำงานได้แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่นครับ เดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังกันต่อนะครับ
You made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifting me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believed. I'm everything I am because you loved me. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifting me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believed. I'm everything I am because you loved me. Oh, I'm everything I am.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ ลำโพง เจ บี แอล เดิมๆนะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end นะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัว processor พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว PreAmp เข้าไปใน system นะครับ เราก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับงบประมาณไม่สูงมาก นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว TOYOTA Camry ตัว Hybrid นะครับ นะครับ ซึ่งระบบเครื่องเสียงเป็นของ เจ บี แอล นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับ โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ สำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ โดยใช้ลำโพงเดิมๆของ เจ บี แอล นะครับ ในรถ TOYOTA Camry คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ